จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้การค่ำแล้วเด้อจ้าเด็กน้อยก็ได้เลิกโรงเรียนมาฮอดนาแล้วจ้า ก็กำลังพากันเอารถอยู่ใส่กาอยู่จ้าสิเอาบุญหลายแก่กาขึ้นมาให้แม่กับพ่อดำจ้าอาจารย์เฮาสิพายางลงไปเบิ่งจ้าอยู่พูนจ้าอยู่หน้ายาเพิ่นพุ้นจ้า ก็อยู่ไกลเติบอยู่จ้าพากันคานหาบก็เลยเอาบุญหลายแก่ขึ้นมาให้จ้า จ้าไปเบิ่งจ้า พระจ้าเฮาสิพายางไปเบิ่งเด้อจ้า กล้วยกำลังเป็น หน่วยจ้านี่ จ้านี่ก็ต้นมะเงาะเฮาจ้านี่ ต้นมะเงาะอีกปี2 ปี3 ปีพุ่นละจ้าก็เป็นหน่วยมะเงาะจ้าต้นมะเงาะ นี่ก็ต้นมะนาวปลูกไว้พอได้กินหน่วยจ้า อันนี้ต้นมะฮุ่งเฮาก็ตอนเอาได้อจ้านี่ ตอนนี้เพิ่นแตกหลายงาจ้านี่ นี่ก็ต้นมะลิ้นจี้จ้านี่ ต้นลิ้นจี้ก็ใหญ่แล้วจ้าลิ้นจี้ได้2 ปีจ้า อีกปี2 ปีก็เป็นหน่วยเลยจ้าลิ้นจี้ก็ได้ จะต้นมะเวอร์แล้วจ้านี่ อันนี้อยู่หลังเถียงจ้านี่ ต้นมะพร้าว นี่ก็ต้นมะลิ้นจี้คือกันจ้านี่ <laughs> กล้วยสุกคาเคีย ฮุงจ้าบักฮุง พระเจ้าหาสิพายางลงไปเบิ่งจ้า เด็กน้อยกำลังสิเอา บุญหลายใส่ รถอยู่ แก่กาขึ้นมาให้แม่กับพ่อดำจ้ะ จ้าทางนี้ก็ข้าวเจ้าเฮาเด้อจ้า กาหญ้าเพิ่นเหลียจ้าก็เลยพากันมาหลกเอาไปดำจ้ะ เสียดายจ้า ไอ้นี่ก็เป็นข้าวเจ้าใหญ่คือกันจ้ะนี่ มันเฮาก็ดำหน้ากายเครื่องแล้วเด้อละจ้าพ่อแม่พี่น้อง กายเครื่องแน่แล้ว มื้อนี้ก็ได้ 40 มัดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ดำเบิดมื้อจ้า
บักเขียปีนต้น
โอ้ ได้พากันเอาอันกล้าใส่รถยู้แล้วต้น
บุญไม่หลาย โอ้ย
บุญหลาย แก่กล้าขึ้นไปให้แม่ดำ บุญหลาย บุญหลายคือผู้ฮ้ายแท้บุญหลาย โอ้ ท้องอึ่งปึ่งอยู่ตัวนี้ <laughs> ท้องอึ่งปึ่งอยู่ตัวนี้บุญหลาย
โอ้ย ถอยก่อน
เดี๋ยวเฮ็ดกูมัดนี่
แล้วแล้ว
มาจูงมากัน เดี๋ยวมันตกกู้สาย
ครับ
มาทางมันทางเงเลยเด้อเนี่ย ไปทาง มากะ
ไป ไป แก่กล้าไปให้แม่ เถียงนา ไป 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 ท้องเข้าคอกเร็วเร็ว ไป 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 โอ้ ท้องคืออึ่งปึ่งเลยท้อง อิ่มแฮงบ่ ไป ไป เร็วเร็วเร็ว กัดต้นบักพร้าวเด้อ ไป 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 ห้ามกัดต้นบักพร้าวเด้อ ถืกแส่เด้อ ตัวใดกัดต้นบักพร้าวนี่ สั่นกุดุดอยู่นี่ กำลังแตกยอดก็กัดอีกแล้ว ไป ไป ไป
ไอ้พระแหลมเนาะ
<laughs> แล่นเลยติบุญหลาย ไป ไป เข้าคอกแล้ว ค่ำแล้วเร็ว แก่กล้าฮอดแล้ว บัดนี้เอาไปลงน้ำไว้ บุญหลายมาเข้าคอกเร็ว เอาหาฟืนมาดังไฟบัดนี้ เรียกยุ่งหลาย จ้าคลิปนี้เขาก็ขอฝากกันไว้สักนี้ก็ได้จ้าเนาะคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนาน้ำเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า เขาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามน้ำจ้าวันนี้เขาก็ได้กล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า
อืม ครับบาย